สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะมาพบพ้อกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official มื้อนี้ที่แม่บ้านกินแจ่วฮ้อนค่ะ น้ำหวานค่ะ กำลังดื่มน้ำแม่บ้านกรอบ
ค่ะว้าย
แม่บ้านนุ้ย
สวีดัสค่ะ
<laughs> กำลังคนแก้วพี่น้องมามึง
เบิ่งหมอเพิ่นคือเดือดคักแถบัดหมอโตคือ
แก้วฮ้อน เอาใจเย็นๆแม่
อะไรอีกอะ
โอ
มันหล่น้ละยิง
ยมังล่ำผักบุ้งเนี่ย
ทิ่มลงเลยนี่
นี่แม่ถ้วยไหมยายหนุ่ยจะเอาถ้วยยูหันไป
เอา หวานมาเอาแม่
มันไปเอาหรือไม่หรอกคุณ
เอาใหม่แล้ว
มันก็เป็นฟองขึ้นอยู่เลยแหละแม่ มันกำลังร้อน
ไม่ยายหนุ่ยเอาถ้วยมันไปกลัวมาให้
มันกำลังร้อนอะไรอ่ะ
ซ่อนอยุพีแบบนี้
มันกำลังร้อนยังไงเพราะว่ามันไม่ผุดๆเลยนะปุ๊กลุก
เออ มันห่อนอยู่แต่ว่ามันบ่เดือด
เออนี่เอา เนี่ย
ปลุกลุกเธอบ่กดบ่
เอามากับกดด้วยล่ะกับกดไปทางไหนมันก็วุดวุดวุดยุ่นแม่แม่
มันแดงอย่างทีนี้
เอาพัดลม
แดงจักแดงบ่แดงแต่ว่ามันดังวุดวุดวุดมันก็โฟดขึ้นโฟดขึ้น
พี่ก็บอกให้
เพราะ
อยู่นี่แม่
ถอย
อันนี้ผ้าไง นางทอผ้านางไม่มีเสื้อผ้า
ไม่ก็มาเป่าก่อนเรากินก่อนไง
อืม หนูก็ไม่รู้
ไปกดทราย
ฉันไม่รู้เด้มันอยู่แต่เก่าเด้นี่ฉันก็เอาตามมันอยู่นี่
กดทรายเลยเออ
อืม ฮ้อนแล้วบัดเกี่ยวฮ้อนอีหลี
หุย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 จบแล้วใช่ไหม
สั่นกุ้ง
ไฟล้างไฟ
สั่นกุ้งเดี๋ยวจะเฝ้า
เรื่องนี้
เดี๋ยวจะเด่นนาทีเดียวหนึ่ง
มันบ่ได้บ่มันปิดทีวีมันบ่ได้เอาเธอก็อย่าสั่นไปทางทีวีตัว
หนังกะติดติดอัน
ไม่ได้มันเป็นเสียง เสียงเข้าไง
สดหมอนดีกันนะ
เออเราค่อยดูพรุ่งนี้ก็ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ตกไปเลยสิ หนังคล้ายๆกันคล้ายๆคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกับเรื่องนี้เหรอ
คล้ายๆแต่ว่า
แต่แซ่บแท้
เออดูแล้วจะ
วางกังเว้นออกกำลังกายมื้อนี้เอาใส่คักๆเลย
คล้ายๆล้างแค้นอ่ะ
ฉันบอกว่าเนี่ยมาแรงไปหาฉันเนี่ยพาฉันไปออกกำลังกายเนี่ย
เอาก็ เอาออกกำลังกายบุญวันวันนี่แหละกรอบ
มันหมดแล้วเหรอ อันนั้นหมดแล้วเหรอก๊อป
นี่ไง
เอามาหน่อย
กรอบแล้วว่าเฮาบ่ออกกำลังกายพามื้อนี้
บอกว่าฉันเอาไปออกอยู่โดมให้ฉันออกน้ำแน่
นี่เขา
แล้วเจ้าของเขาบอกออกเอาถามเนี่ย
ให้มันเขาสิเรียนถนนเส้นนี้
ฉันไม่มีเพื่อน
เกี่ยวไหม
อยู่ผู้เดียวออกก็ได้เดียว
เออ
โอ้ยวันนั้นฉันวิ่งรอบรถรอบหนึ่งฉันเหนื่อยจะตายฉันเลยหยุด
อ้าวแล้วถ้าเกิดเพื่อนไปวิ่งด้วยแล้วเหนื่อยไหม
ฉันมีเพื่อนเผื่อฉันอยากคึกคัก
เจ้าไปเมืองกีบของผู้ใหญ่บ้านสายจวดหนูสึก
เขาสิตีแบท
แนวหยังก็ออกกำลังกายมาใหม่จากลาซาด้า
คืออย่าง
แนวดึงออกกำลังกายแอคชั่นอัพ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 อันดับอัพอันดับ คันอยากใช้มันก็มาใช้ข้อยอันนั้นเอาไว้เสานั่นล่ะ
มื้อนึงฉันแล่นล้อมอบรถครัวได้รอบนึงฉันเมียว่าซานฉันแนมซ้ายแนมขวายันยานคนมาเห็นฉันจะ
มีทางเดียวหยุดกิน
เต้นกระโดดตบพู้นแหล้ว20
ไม่ถ้ามันมีเพลงมันก็จะม่วนอยู่ดิ
เอออาราบิกเนาะเดี๋ยวสิพาเต้นอาราบิกแวบๆจักมื้อ
แล้วเต้นมันนี่หัวมันนี่หัวเห็นนั่งตามบังไฟอยู่ก็เห็นมันนี่
อืม
ไอ้จังไหนมันนี่พี่น้อง
พอเห็นเต้นต่อบ่ได้บัดนี้
อืม
เศร้าอีก
โอ้มื้อนี้ได้ออกกำลังกายอยู่เด้เทพื้นผู้เดียวเว้ยเทพื้นครัว
เอาคือว่าสร้างไว้พลรอ
เอาเขาเฮ็ดแต่พ่อของเขาเนาะ
เท่อย่างโคตรจังไหน
ปูนเขาเหลือเด้ตรงที่ฉันนึ่งข้าวนะ
ไม่น่าละผอมซูบดูผอมดูซูบ
พอดีฉันก็ได้มาอาหารเสริมเลยนี่
ประมาณ น่าจะลง15 โล
ฮะ
น่าจะลง15 โล
ขึ้น <laughs> ก่อนโควิด90หลัง
ตอนเนี้ย
ตอนนี้100กว่า
อืม เจ้าเท่าไหร่เหรอยาย
ข่อย101 101 101อ่ะ
เจ้าบ่ต้องกินเนื้อเจ้ากินแต่ผักก็พอ
ฉันอันบ่ค่อยอันนี้ดอกพวกฉันอิ่มน้ำ เมื่อวานก่อนฉันก็กินไม่เท่าไหร่เองฉันอิ่มน้ำ
เดี๋ยวเรากินข้าวเหนียวไหม
หืม
กินข้าวเหนียวเยอะไหม
ไม่กินข้าวเหนียวตั้งแต่พ่อเป็นเบาหวานมาไม่กินข้าวเหนียว
อืมดูแล้ว
แล้วก็กินข้าวเจ้ากินแต่เวลาเดียว
ข้าวเหนียวอ้วน
กินเวลาเดียวคือ11 โมง
ข้าวเหนียวแป้งเยอะ
11 โมงเราไปกินอีกเทื่อหนึ่งจักโมง
ก็นี่ดิกำลังนั่น
เจ้าคืออยู่ได้
ถ้าเธอบ่เอิ้นก็ถ้าเจ้าบ่เอิ้นข่อยก็บ่กิน
เจ้าคืออยู่ได้
เขาจิตคิดเขากินนมก่อนกล่องหนึ่งแล้วฉันก็นอน
อืม
อืมอย่าว่าเถาะ
อุ้ย
เพราะอะไรแม่จอย
เออมันพูดมันไม่เหมือนกับ
เอาครูเอ
ที่เราเห็นน่ะ
ที่พ่อมานี่ผ้าหยังเพราะว่าเราหิวเขาวเด้เพราะว่าถ้าฉันเฮ็ดมันกัน
บอแมนหมายถึงถ้าพูดเหมือนแบบไม่ ค่อยได้กิน แล้วดูดิดูเจ้าสิ
ก็ยังว่ามันอ้วนน้ำหยัง ก็ว่าฉันกินข้าว11 โมงแล้วฉันก็แล้วแล้วฉันหิวยามมื้อแลงฉันก็กินนมแล้วก็นอน
เห็นปะ
มีข่อยมักอันบัดสุดท้ายมันมันซิดบับโลดซิบเข้าปากไหม
เอานะใคร
คุณอะไรนะ
คุณหวาน
คุณจัน
คุณจันคุณยายจัน
ยายจัน ผู้ที่ตายแล้วไม่มีวันเกิด
อุ้ย
ไม่ใช่นะมัน
สุกี้ดีกว่า
อันนั้นมันโรชิสโรชินี
แล้วไปอีสุกี้มันได้เป็นหยังบัดนี้อีสุกี้ได้หยังบ่
เขาก็ไปจัดการเขาก็เป็นดาราผู้จัดการดาราเหมือนเดิม
อืม สุดท้ายแม่อีนางเอกไปบวช
อืม ชีวิตจริงเขาก็บวชนะทุกวันเนี้ยคนนั้นอะ บวชโกนหัวเลย แม่ชีกิ๊ก กิ๊กมายุริน สาธุ
ไปเอามาตุข่อยเว้าเรื่อง ละคร เอาเลยกอบเฮา เนี่ย อืม เนี่ย เลิศ โอ้
มีกุ้ง ด้วย
เมืองทางนี้บ่กินข้าวแลงนะคะเนาะกินแต่นม
ลืมกุ้งดิ
แต่ว่ามื้อนี้
ลวกกุ้งเหรอ
เอาเลยแม่สุดยอดเลยเฮา ลดบ่ได้เฮาก็เพิ่มอย่างเดียวแล้ว ลดไม่ได้เราก็เพิ่ม
ไม่ได้กินกับข้าว
แต่ว่าน้ำกินเบิดมื้อละกะติก
กินร้อนนะคะ
น้ำนะ
มันร้อน
อืม เข้มอยู่บ่ปุ๊บ
มาเนี่ยหมู
ปุ๊บอันนี้เข้มอยู่บ่ น้ำจิ้มเพิ่น
อืม
น้ำจิ้มไม่เค็มมันน้ำซุปมันเค็ม
เกี่ยวนี่แล้วเค็มเกี่ยวเนื้อนี่
เอามะนาวมาบีบใส่สิ เลิศเลยอ่ะ จริง เพราะว่าน้ำนี้มันเค็มใช่ไหมอันนี้มันเค็มมันก็เค็ม
โดเรมอนมันก็จังมันสิปีดออกปีดออก ไม่ยังนั่นมา
มันห่อนเผ็ดแม่
แก้วฮ้อนเนาะ คุณน่ะฟดรัวๆอึบหมู ทางนี้คัก ตัดเอาเฟี้ยงขึ้นห้าน
อืม
กินแบบว่าไรช่วงคุกอะ
ถ้าเผ็ดเนี่ย
สองถ้วยร่วมกัน
ถ้าเผ็ดเนี่ยก็อึกโลด
มามาพี่น้องมามากินค่ะกำลังลงมือค่ะแม่อสมกะ กำลังสิกินโอ้ยสะอ่อนตะหมอนี่ล่ะฟดดีแฮง ของซ้ำกุ้งใหญ่
ผักไปเปื่อยแล้วมันอร่อยเนาะ ถ้าเปื่อยกินถ้าไม่ค่อยเปื่อยอย่างเงี้ย อันนี้คือใบอะไรอ่ะ โหระพา
หลานฉันอยากได้รถอันนี้ปุ๊กลุก
มันอันเดียวกันไหม แจ่วอะ
หลานฉันอยากได้รถ
แจ่วเนื้อกับแจ่วนี้มันอันเดียวกันไหม
แต่ว่านั้นมันอยู่ในถุง
พี่น้องบรรยากาศกินข้าวมื้อนี้แม่อสมกินข้าวกับทีมงาน
ถุงเนื้อเหรอ อ๋อแจ่ว
กับแม่นุ้ยนะคะเนาะ
อาจจะใส่นี่ใส่ดี
เดี๋ยวพอ
เอาไปใส่ดีด้วยเหรอ ยาย
อันนี้ใส่เพี้ยวัว
ใส่บีปะ
อืม น่ะขม
มันก็จะออกขมๆอ่ะ
ไม่กินเหรอยี่หวาน
ฮะ
กินเนื้อเหรอ
เคยกินไง
แต่ตอนนี้หมูเต็มถ้วย เนื้อไม่มีมีแต่หมูล้วนๆ
ไหน
ไม่อิ่มไหม
กินเนื้อไหมล่ะ
ไม่กินจ้า
มาพี่น้อง ครับเอิ้นว่าลวก กดรัวๆๆๆๆ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แต่เขาหมักนุ่มอยู่นะเนาะ ว่าไหม
ฮ้อน
เจ้ายัง
แจ่วฮ้อน ภาษาไทยเรียกอะไรแจ่วฮ้อนบ่
ข้าวเตี๋ยวฮ้อนนั่นแหละ จิ้มจุ่ม อันเดียวกันไหม ฮะ จิ้มจุ่มกับแจ่วฮ้อนอันเดียวกันไหม
มันใส่เดียวกัน แค่จิ้มจุ่มมันใส่หม้อดิน
แต่น้ำจิ้มคล้ายๆกันนะ
เปลี่ยนแค่หม้อ
อืม เพราะใส่ผงใส่ผักก็เหมือนกันอ่ะใส่หมูมาสิ
น่ากินมากเผ็ดคักแท้
อืม ฉันเทใส่บักหลายหนึ่ง แสบท้องเลย
เอาพี่น้องปองไปนะคะพอกันไหมนะคะคลิปนี้เป็นคลิปกินแจ่วฮ้อนของทีมแม่ครัวค่ะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะจากรอยยิ้มหวานๆจากเก๊ น้ำหวานค่ะ เอาคือยิ้มทั้งสันติยิ้มหวานๆ สวัสดีค่ะ